กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องแหม่มครับ น้องแหม่มนี่ก็เป็นเจ้าของสวนหอมครับท่านผู้ชมเนาะปลูกหอมแดงขายครับ เอฟ ซี อุ้ยเฮียนคักร้อนแห้งครับท่านผู้ชมเนาะ พนักงานนี่แหละครับ เอฟ ซี เนาะพนักงานขนหอมเลี้ยงหอมอยู่ทั้งรถจังซี่ล่ะครับ แดดๆครับหน้ามืด หน้ามืดตกลงมาจากรถหัวนอกพื้นตายครับ เอฟ ซี ตายบางสองสามมื้อนี่ว่าซั่นครับ มาเข้าฝันบอกเลขน้องแหม่มเจ้าของสวนนี่สามโตจังๆครับงวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับเนาะมาถามน้องแหม่มกันครับว่า ผีผู้ตกรถตายนี่ลูกน้องผู้นี้จะมาบอกตัวไหนครับไปรับชมกันครับ สวัสดีครับน้องแหม่มสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
สวัสดีค่ะ
น้องแหม่มสวัสดีค่ะ
น้องแหม่มฝันแม่นครับท่านผู้ชม คือเฮียนแต่ครับน้องแหม่มเว้าสู้ฟังนะครับฝันแนวไหนก่อครับ
ฝันว่า อั่น หมู่มากู้ผักนำกันนี่จ้ะ กู้ผักกู้หอมนี่ล่ะจ้ะ
ครับผม
เพิ่น เพิ่นนั่นตกรถ เพิ่นใส่ผักแล้วเพิ่นหน้ามืดตกรถจ้ะ บ่ได้เมาเดะ เพิ่นตกรถ อั่นความจริงอะเพิ่นตกรถล่ะ
ครับ
แต่ว่า อั่น เพิ่นมาเข้าฝันว่า ไอ้ ชี้ให้เบิ่งทะเบียนรถนะ
ครับมาเข้าฝันสี
จ้ะ
ทะเบียนรถ
จ้ะ แต่ว่าหั้นไปกู้ผักมันก็หลายคันเนาะ ก็ ก็เราก็จำบ่ได้ เราก็บ่ได้สนใจทะเบียนรถ
ครับ
แต่ว่าในฝันเพิ่นนั่นบอกเราว่า อั่น ชี้ไปบอกเราว่า อั่น ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ดเป็นบอกออกมาเลย
เพิ่นเว้าออกมาเลยจ้ะ ห้าสี่เจ็ด เพิ่นว่าจั่งซั้นน่ะผู้ตกรถนั่นแหม
ครับ เพิ่นตกรถ
จ้ะ
ตกรถหอมรถจอดอยู่ซื่อตกลงมาตายบ่ครับ
แม่นจ้ะ เพิ่นหน้ามืดแล้วเพิ่นตกลงมาเลย
ห่วยคือสร้างว่าแท้
เพิ่นบ่ได้เมาเดะ <laughs> เพิ่น เพิ่นหน้ามืดแล้วเพิ่นก็
หน้ามืดเป็นลม
จ้ะหน้ามืดเป็นลมแล้วก็
ผู้
ค่ะ
ตกลงเลย
ผู้ชายหรือผู้หญิงล่ะครับ
ผู้ชายจ้ะ
ผู้ชาย
มีอายุห้าสิบสองปี
อายุห้าสิบสองปี
จ้ะ อายุห้าสิบสองปี
อืม รถจอดเอาหอมเทินขึ้นมันก็สิสูงเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ
สูง บัดนี้เลาก็ ตอนแรกเลาว่าเลาสิบ่ขึ้นดอก
ครับ
เลาว่าเลาบ่ค่อยดีปานใด
ครับ
จ้ะ
มื้อนั้นน่ะ
แม่น มื้อนั้นล่ะเลาว่าเลาสิบ่ขึ้น บัดนี้ก็มันบ่มีผู้ใส่ผักแหมจ้ะ เพิ่นก็เลยขึ้น ตัดสินใจขึ้นใส่ผัก
ครับ
จ้ะ เลาก็หน้ามืดเลาก็หน้างุบลงเลย
ตกลงมาใส่พื้น
แม่น ตกลงมาใส่พื้น พื้นดินถนนนี่แหม
โอ้ถนน
เขาเขา เขาทอยออกมาแหมจ้ะ คิดออกบ่
ครับ
เออ
ค่ะ
เขา เขามาทอยข้างนอก บัดนี้เพิ่นก็มาใส่อยู่ข้างถนน บ่ได้ใส่อยู่ในโพนผักแหมจ้ะ
โอ
ตกใส่คอนกรีตบ่ครับนี่
้
ไอ้
ถนนยางลาดยาง
บ่แม่นถนนยางจ้ะ มัน มันเป็นขี้ดิน ขี้ ขี้ดินหินแหมจ้ะ คิดออกบ่
โอ้ขี้ดินหินแห่นี่อืม
จ้ะขี้ดินแดง ขี้ดินหิน
ข้อหักบ่ครับ
บ่หักเดะ มันอั่น สมอง เลือดในสมองมันคั่งแหม
โอ้
มันบ่ออก
เลือดคั่งในสมอง
โอ้เลือดคั่งในสมอง
จ้ะ ก็ไปหาหมอ
โอ้
เขาก็ส่งโรงบาลเนาะ
ครับ
ไปส่งโรงบาลบัดนี้ก็ เขาก็เลย
ส
เขาก็เลยต้องผ่า
อืมก็ได้ผ่า
อ๋อค่ะ
จ้ะ ก็เลยบ่ยังเลย
โอ้ยแสดงความเสียใจนำหลายๆเนาะครับเนาะ ได้
แล้วทีนี้เพิ่นมาเข้าฝันบ่คะ
มาเข้าฝันจ้ะ
เว้าเป็นตัวเลขออกมาเลย
แม่นจ้ะ
อืมครับผม
บอกเป็นตัวเลขแล้วก็ชี้ไปใส่ ใส่ทะเบียนรถนั่นล่ะ
แต่ทะเบียนรถนั่นรู้บ่ตัวใด
ใส่ ทะเบียนรถนั่นบ่รู้
อืม
ทะเบียนรถนั่นบ่รู้ แต่ว่าเลาอั่นบอก ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ดครับ
จ้ะ
เอฟ ซี เนาะ
จ้ะ
นี่ล่ะครับก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับกับน้องแหม่มครับท่านผู้ชม
จ้ะ
เป็นผู้ที่ฝันแม่นผู้หนึ่งครับ เนาะเขามีสามดาวถามอีหยังอีกครับน้องแหม่ม
ก็บ่มีหยังล่ะค่ะ
จ้ะ
บ่มีหยังแล้วครับนี่ก็เป็นผู้ที่ฝันแม่นเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นเพิ่งเพิ่นเพิ่งตายไปสามสี่มื้อนี่ล่ะ
ปลูกผักปลูกหอม หึ
เพิ่งเผาไปสามสี่มื้อนี่เดะ
ตายได้ สามสี่ มื้อนี่
อ๋อ
แม่นเพิ่ง
ห่วย
เพิ่งเพิ่งตายได้
ตายนี่
ป๊าดโถคือเหี้ยนแต่คือหลอนแท้บาดนี้
ใหม่ใหม่เนาะค่ะเนาะ
<laughs> เพิ่นมาดึงขาหรือมาจับแขนจับนั่นจับนี่
มาสะกิดแหม
สะกิด
มาสะกิดขา
จ้ะ
อืม
ก็เป็นตาย้านอยู่ในความฝันนั่น
ครับ เลือดไหลเต็มเลยบ่ครับ
มันบ่มีเลือดแหมจ้ะ
โอ้มันคั่งในสมองเนาะ
โอ้เลือดมันคั่งใน
จ้ะมันค้างในสมอง
โอ้ยครับผมเอาเพิ่นไปดีแล้วล่ะครับท่านผู้
สมอง
จ้ะ
ชมเนาะเพิ่นสิมาเพิ่นสิมาให้โชคใหญ่น้องแหม่มก็ได้เนาะครับเนาะ
จ้ะสาธุ <chuckles>
ครับผม ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับน้องแหม่มขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ น้องแหม่ม
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ผมเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวบ่าวแอมมาทงกับทีมงานสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้องแหม่มครับโอ้เฮียนคักครับท่านผู้ชมผีมาบอกแล้วครับท่านผู้ชมเนาะเลขสามตัวห้าสี่เจ็ด ห้าสี่เจ็ดครับอายุผู้ตายนี่ห้าสิบสองปีครับ เอฟ ซี งวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ครับขอให้มีโชคใหญ่ต้อนรับปีใหม่ครับ เอฟ ซี เนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับแต่อย่าเพิ่งไปไสครับ เอฟ ซี บ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ